สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ชื่อเมมโมนะคะ จากช่องเมมโมลูกสาวกะเหรี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้อง
อ่า
Linlada Channel รักน้องกะเหรี่ยงค่ะ
คือคือตอน คือเมมโมเห็นน้องพรีมอะค่ะในกลุ่มกะเหรี่ยงทั่วโลกนะคะที่เห็นน้องแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากอะแล้วก็น้องก็ถ่ายทอดแบบวัฒนธรรมกะเหรี่ยงด้วย รู้สึกแบบน้องเป็นแบบเป็นเยาวชนที่แบบดีมากอะน่าติดตามแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยพี่ก็เลยแบบอยากมาคุยกับน้องว่าน้องแบบทำช่อง YouTube หรือว่าทำเพจมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็แบบทำไมรู้สึกอยากทำเพจค่ะ
ทำไมถึงอยากทำเพจอธิบายหน่อย
ก็คือว่าหมู่บ้านของน้องพรีมนะคะจะเป็นหมู่บ้านที่ทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักนะคะเราก็จะต้อง
อืม
ถ่ายทอดวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงนะคะให้ได้มากขึ้นเพื่อจะให้คนรู้จักเพิ่มขึ้นค่ะ
ปกติพ่อเป็นคนถ่ายให้เหรอคะ วิดีโอของน้องค่ะ
เอาเองตัดต่อเองเลยเนาะ
ดีมากเลยค่ะ
อืม
ครอบครัวสนับสนุนแบบนี้ก็คือน้องแบบมีโอกาสไปไกลมากค่ะเพราะว่าแบบบางคนก็ทำคนเดียวแบบนี้แต่ว่าน้องอ่ะมีแบบครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างคอยสนับสนุนแล้วก็น้องก็ทำตั้งแต่เด็กๆ ถือว่าแบบ มีแบบโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะโซเชียลเราก็แบบสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มันก็มีโทษเหมือนกันแต่ว่าน้องเขานำไปใช้ประโยชน์ในการใช้มือถือใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก ยิ่งน้องแหละได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมกะเหรี่ยงด้วย
พูดกะเหรี่ยงได้ไหม
อ่า ได้อ่ะพูดกันเรียนให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
ได้เลยอ่าอ่าได้เลยไม่กลัว
เดี๋ยวจะไม่ตาเจีย
ไม่ใช่
โอลุ่มมาลาโอมาชอบหัว
ที่น้องพีมอ่ะ
ตอนนี้น้องอยู่ปออะไรคะ
เออ
ภาษา
อืมปอต่อ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยอยู่ปสามทำเพจแล้ว น้อยมากนะคะแล้วที่เราจะเห็นแบบเด็กกะเหรี่ยงตัวน้อยๆทำเพจหรือว่าทำ YouTube ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแบบรุ่นพี่หรือว่าคนอายุเยอะๆแล้วหรือว่าวัยรุ่นเนาะแต่น้องก็คือตัวเล็กอ่ะแล้วก็อยากเห็นทำเพจแล้วก็น้องก็น่ารักเวลายิ้มอ่ะน่ารักมากเลย พี่แบบปลื้มมาก นางฟ้าตัวน้อยรอแอร์ละ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณก็เข้าไปติด
เยี่ยมมากเลยคนเก่ง
ได้เลย
ตุกตะม่วงตุกตะ เห็นน้องบอกว่าน้องไลฟ์ทุกวันพุธใช่ไหมคะแล้วก็มีการแจกย่ามด้วย
อ่า
ใช่
ย่ามนี่แบบคนที่บ้าน
เพราะว่า
ทอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝีมือเขาทอ
ฝีมือย่าค่ะ
จะเท
เดี๋ยวแค่ค่ะเดี๋ยวย่า
จะเทหัวค
แล้วน้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์ได้ฝึกทอไหมคะ
อย่าย่า มีคลิป
มี
บายสุดท้ายเนี่ยที่กำลังจะทำคลิปตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะก็คือน้อง ย่าเนี่ยช่วยสอนให้น้องเขาทอ
อ๋อ เขาชมว่าน้องเก่งมาก
ได้
ขอบคุณค่ะ
ตา
รางวัลใหญ่คือชุดกะเหรี่ยง
คือน้องครีม
ของ
อืมเป็นหนึ่งชุด
น้องเป็นคนที่ไหนนะคะ
ก็
บ้านเท่าไหร่
มันให้หลักจังหวัด
จังหวัดลำพูนค่ะ
อยู่ลำพูนอยู่อำเภอบ้านโฮ่ง
อ๋อเป็นโท
พี่นิโม่เคยมาไหมบ้านให้หลัก
เคยมาไหมคะบ้านเท่าไหร่
อ๋อพี่ไม่เคยไปแต่ว่ามีคนที่เคยเรียนด้วยกันเขาอยู่บ้านโฮ่งเหมือนกันเขาก็เป็นกะเหรี่ยงโป
อ๋อบ้านโฮ่ง
น้องเคยไปที่ห้วยต้มแล้วไหมคะเคยไปทำวิดีโอที่โน่นหรือยังคะ พระบาทห้วยต้ม
ต้มยำ ยังเลยเป็น
ยังเลย
ก็ต้มอาจจะไปทานอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันติดเรื่อง โควิดระบาดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีมาตรการไม่ให้คนนอกเข้าไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
โควิด
ค่ะ
หยุดกันก่อนอืม
คุณขอเป็น
อืม
FC หนูด้วยนะคะ
อ่าพี่อะไรนะอย่างนี้นะ
จะ เพื่อ
สารวัตรพีเค
สารวัตรทีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ
สองช่องเลย
น้องพิมพ์เพจชื่ออะไรคะ
ที่ อ่าที่
ชื่อว่า Linlada Channel นะคะ
ลินลดา
อ่า
Channel รักนักกะเหรี่ยง อันนี้ก็จะเป็นเพจของน้องนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องเขาก็จะไลฟ์ทุกวันพุธใช่ไหมคะ
ช่วงนี้มีกิจกรรม
นะคะ
ตอบแทนแฟนเพจ
ที่เข้ามากด
เข้ามารับชมโทรมาติดตาม
ตามแล้วก็เข้ามารับชมไลฟ์สดของทีม
ก็จะมีกิจกรรม
ก็จะมีย่ามแจกด้วยนะคะ
อย่างเงี้ย อ่าอันนี้
นี่ค่ะ ผู้โชคดี
นี่ล่าสุด นี่ล่าสุดก็คือวันพุธ
ล่าสุดนะคะ
ได้รับไปหนึ่งคนนะ
จ้า
อันนี้ส่งฟรีไหมคะ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีค่ะ
ส่งเมื่อเช้านี้ก็
อืม นี่ไงไลฟ์
โชคดี เช้าเมื่อคืน
คุณดูเยอะนะ
เนี่ยครับ
นี่นะคะ ช่องของน้อง นี่ค่ะน้องน่ารักมาก
พวกคลิปที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องกะเหรี่ยงเนาะ
อันนี้ นี่ก็จะเป็นปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
และเข้าเนาะเรียกเหมือนกันทุกที่เลยนะและเข้าเนาะ
แล้วเขา
เหมือนกันนะเดือนเก้าเดือน เก้า
มันจะมี <laughs> ปีใหม่นี่จะเรียกว่ากิจือฮิซอโคค่ะ
นี่ซอโค อ๋อ
ของฮิมเรียกว่า
กิจือฮิซอโค
เขา
เรียก และเข้าคือและเข้าคือและเข้าก็คือประมาณเดือนเก้าเนาะเดือน
เลโค
อ๋อถ้าเดือนเก้า
เดือนที่
มันน่าจะเป็นลาโคค่ะ มันจะมีสองอันก็กิจือฮิซอโคกับลาโค
อ๋อ อ๋อ
น่าจะใช่อันนี้แน่ๆเลยค่ะ ใช่ค่ะลาโคค่ะ ใช่แล้วค่ะ น่าจะเป็นอันนี้เลยค่ะ
เออ
ราคาไม่แพง
อันนี้ไลฟ์คนเดียว
เดี๋ยว เอากล้องไปคนเดียวเลย
ได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุดวงเดียว
ใช่อันนี้ที่ลีเนาะ
ตลกอันนั้นที่สุด
ลีเป็นประวัติประวัติเมืองลี
คือกะเหรี่
ประวัติของเมืองนี้เลย ที่จะ
อืม <laughs> พาไปชมเพจของน้องเรียบร้อย
ฝากติดตามพี่เมโม่ด้วยพี่เมโม่ก็จะมีเพจชื่อ ที่เพจอย่างนี้เลยเนี่ย เมโม่สาวกะเหรี่ยงป่า
มือแม่สาวกะเหรี่ยง
อ่า
<laughs>
เดี๋ยวเอาวิดีโอนี้ ก็
ฝากด้วยนะคะ
แนะนำ ฝากด้วยฝากด้วย
FC ฝากไว้ติดตามด้วยนะคะ
อ่า
อนาคตเราอาจจะได้เจอกันนะคะหมายถึง
ก็คือ ต้อง
แบบกับน้องพรีมอะ
มาทำดูร่วม
เมโมก็มี ญาตินะคะแล้วก็ตายายก็อยู่ที่ห้วยต้มค่ะถ้าโควิดหายอาจจะได้ไป ที่ห้วยต้มไปถ่ายวิดีโอที่พระบาทห้วยต้ม
เดี๋ยวด้วย
ไม่ได้ไป
อะไรคะไป
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ค่ะแล้วก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะคะ Linlada Channel ค่ะแล้วก็ฝากของเมโมด้วยนะคะเมโมลูกสาวกะเหรี่ยงค่ะ
ต้องเนาะแต่ติดตามด้วยเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเผื่อมีวิดีโอได้ถ่ายด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวจะเอามาเลย
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องจบไลฟ์ไปก่อน
แต่ถ้า อ่า
แล้วเจอกันไลฟ์ต่อไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบาย
<laughs>